Hi สวัสดีค่ะแม่ๆอยู่กับแม่หยกนะคะ วันนี้จะแอบมาแชร์ trick นะคะ ในการเก็บน้ำนมสต๊อก แล้วก็เอาน้ำนมสต๊อกเนี่ยออกมาใช้ในเทคนิคที่เป็นแบบว่าแบบฉบับบ้านแม่หยกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคุณแม่มือใหม่นะคะกำลังปั่นสต๊อกนมกันอยู่เนี่ยมาดูคลิปนี้รับรองได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บสต๊อกบ้านแม่หยกเนี่ยก็คือง่ายมากๆเลย หลังจากที่เราเนี่ยปั๊มนมออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน นั่นก็คือแม่หยกเนี่ยก็จะทำแบบว่าเป็นเก็บสต๊อกครึ่งนึง แล้วก็อีกครึ่งนึงที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเก็บใส่ขวดนมแบบนี้เลย เพื่อที่จะแช่เนี่ยเอาไว้ให้น้องทานแต่ละมื้อเลยค่ะ ซึ่งบ้านแม่หยกเนี่ยอันนี้ต้องแอบเมาส์ส่วนตัวก่อน เพราะว่าคืออย่างนี้ ด้วยความที่บ้านเราเองเนี่ยแม่หยกคุยกับคุณพ่อแล้วก็คือว่าอยากให้น้องเนี่ยทานนมใหม่ได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ปั๊มนมออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือว่าเก็บส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ให้ลูกกินแต่ละมื้อได้เลยนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าใครที่อยากทำตามสามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการเก็บเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ พอเราปั๊มนมออกมาแล้วเนี่ยก็คือเก็บใส่ถุงเก็บน้ำนมแล้วก็เอาไปแช่ช่อง freeze ได้เลย ซึ่งการแช่ช่อง freeze เนี่ยอันนี้หยกต้องแอบเมาให้ฟังก่อนนะทุกคน คือว่าเขาจะมีระดับการแช่ที่แตกต่างกัน แม่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นแหละ แช่ในตู้เย็นแบบประตูเดี่ยว แช่ตู้เย็น 2 ประตู แช่ตู้แช่แข็งที่เป็นแบบแนวตั้ง แช่ตู้แช่แข็งที่เป็นคล้ายๆตู้ไอติมที่เปิดฝาบนแบบนี้ แต่ละตัวเนี่ยก็คืออุณหภูมิและวิธีการเก็บเนี่ยค่ะ อายุการเก็บจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่หยกจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยว่าตู้แต่ละแบบเนี่ยสามารถเก็บอายุการใช้งานเนี่ยได้ยาวนานแค่ไหน ซึ่งอย่างบ้านแม่หยกเองเนี่ยก็คือ plan ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าอยากให้น้องมิลานนะกินนมแม่ได้ถึง 1 ขวบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตู้แช่แข็งที่แม่หยกเลือกเนี่ยก็คือจะเป็นตู้แช่แข็งแบบที่เปิดฝาบนนั่นเอง ก็จะทำให้สะดวกกับการใช้งานมากๆเลย แล้วก็ตู้แช่แข็งนะคะ แน่นอนแม่หยกเนี่ยเลือกของแบรนด์ smarthome ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยคือต้องบอกว่าด้วยความที่มาตรฐานเขาเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย แล้วก็เราเนี่ยนะคะตั้งใจว่าจะเก็บยาวๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการรับประกันเนี่ยสำคัญมากๆ อย่างตู้แช่ตัวนี้เนี่ยเขานะคะรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็มด้วยกันเลยทำให้เวลาที่เราเก็บนมเนี่ยเราก็จะมั่นใจได้เลยว่าอุ้ยตายแล้วถ้าตู้เป็นอะไรเราก็คือมี service ตลอดเวลานั่นเอง ที่สำคัญตู้นี้เนี่ยคือต้องแอบบอกเลยว่ามี1ฟังก์ชันที่แม่หยกชอบมากเลย ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้ตู้เนี่ยแข็งเร็วเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวเนี้ยเวลาที่เราเอาตู้ออกมาล้างทำนู่นทำนี่แล้วเนี่ยก็คือเพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวตู้เนี่ยก็คือจะเย็นเร็วมากเลย อันนี้คือดีงามมาก แล้วก็ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้แช่แบบ 200 ลิตร หรือว่า 7.1 คิวนั่นเองค่ะ ก็คือใส่กันไปเยอะๆ ใส่กันไปจุกๆ เลยตอนนี้แม่หยกมีสต็อกนมอยู่ประมาณ 150 ถุง ก็ยังได้ประมาณแค่ครึ่งตู้อยู่เลยอ่ะก็ยังใส่ต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆ เลยนั่นเองทุกคน สำหรับตู้แช่อเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ ก็คือว่าความจุเนี่ย 200 ลิตรเลย หรือว่าเรียกกันง่ายๆ ก็คือ 7.1 คิวกันไปเลยค่ะ สามารถปรับได้เป็นถึง 2 ระดับด้วยกัน ก็คือจะปรับเป็นการใช้งานฟังก์ชันแบบแช่เย็นก็ได้ หรือจะแช่แข็งก็ได้เช่นเดียวกัน ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-18 องศาจนถึง 10 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขามีสารทำความเย็นด้วยนะทำให้ทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย มาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งพอเปิดตู้มาปั๊บเนี่ยก็คือสวยงามมาก เพราะว่าตู้ด้านในของเขานะคะ ใช้ white inner เนาะก็คือว่าสวยงามแข็งแรงทำความสะอาดง่าย มาพร้อมกับไฟส่องสว่างภายในด้วยทำให้เวลาที่เราหยิบของเนี่ยก็คือมองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ดีไซน์ด้ามจับของเขาเนี่ยจับสะดวกแล้วก็ถนัดมือสุดๆไปเลย เป็นอะไรที่ดีงามมากๆทุกคน และที่สำคัญเนี่ยตู้แช่อเนกประสงค์ของ smarthome เองเนี่ยคือเขามีแถมตะกร้าจัดวางให้ด้วย เพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในตู้แช่เนี่ยก็คือดูมีเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถูกใจแม่ๆอย่างเรามากเลยนะ คือแม่หยกต้องบอกเลยนะว่าตู้แช่ของทางแบรนด์ smarthome เนี่ยก็คือเป็นตู้แช่นมที่แม่หยกเลือกใช้นั่นเองค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการเก็บสต็อกบ้านแม่หยกกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องบอกว่าหลังจากปั๊มนมเสร็จออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยแม่หยกก็คือว่าจะเอามาใส่ถุงเก็บน้ำนมนะคะ แล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยจะเก็บใส่ขวดไว้เพื่อให้น้องเนี่ยได้ทานนมสดใหม่ในทุกๆมื้อนั่นเองค่ะโอ้วิธีการง่ายมากก็คือหลังจากที่เราเนี่ยปั๊มเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเขียนได้เลยสำหรับถุงเก็บน้ำนมนะคะ คือเขาก็จะมีที่ให้เขียนนะ วันเดือนปีใช่ไหมเวลาแล้วก็จำนวนออนซ์ที่เราอ่ะใส่ลงไปในถุงนั่นเองนะ เดี๋ยวแม่หยกเริ่มเขียนก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บถุงน้ำนมพร้อมกันค่ะ คือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย เป็นแบบเทคนิคเฉพาะของบ้านแม่หยกจริงๆ ก็คือเก็บด้วยกินด้วยไปพร้อมๆกันอ่ะมาเราเก็บนมกันดีกว่าค่ะ หลังจากเทนมใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเทคนิคการรีดถุงน้ำนมเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญ คืออย่างบ้านหยกเนี่ยหยกจะทำแบบนี้แล้วก็คือใช้วิธีบีบเบาๆนะคะ เพื่อให้ฟองอากาศเนี่ยหายไป แล้วเราก็ค่อยๆกดได้เลย พอกดแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไม่มีฟองอากาศเลยจ้า นี่ให้ดูแอบให้ดูไม่มีฟองเลยนะคะ หรือว่าบางบ้านเนี่ยถ้ายังไม่ถนัดการทำแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถรีดกับขอบโต๊ะก่อนได้ แล้วก็ค่อยๆลูดนะคะ ตัวซิปล็อกของเราเนี่ยปิดให้สนิทนะคะ อันนี้แอบเน้นย้ำให้แม่ๆมือใหม่นิดนึงก็คือว่าแอบบอกเลยนะว่าลูดซ้ำนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยคืออย่างแม่หยกเองอะ่ะคือพอลูดแล้วอะ่ะกลายเป็นว่าไม่สนิทพอไปแช่แข็งเนี่ยเช้ามานะคะ นมหกหมดเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงนั่นเองนะคะ ส่วนนมที่เหลือจากการเก็บสต็อกแล้วเนี่ยแม่หยกก็คือว่าจะเอามาใส่นะคะ ให้น้องทานเป็นมื้อไปเลยนะคะ เป็นมื้อถัดไปเนาะก็สามารถนะคะ เทใส่ขวดนมแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นได้เลย หรือว่าถ้าปั๊มนมเสร็จแล้วเนี่ยแล้วน้องจะทานต่อเลยทันทีนะคะ ก็คือตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องแช่เย็นเลยทันทีได้นะ สามารถวางไว้ในอุณหภูมิห้องได้ถึง 4 ชั่วโมงด้วยกันเลยค่ะ ปะหลังจากเราเก็บของเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปเก็บสต็อกน้ำนมของเรากันดีกว่าทุกคน มาค่ะทุกคนมาถึงขั้นตอนการใช้นมสต๊อกของเรากันบ้างดีกว่าเพราะต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเก็บสต๊อกมานานแรมปีแล้วใช่ไหมคะโอ้ยเราเอานมสต๊อกออกมาใช้ยังไงล่ะคืออย่างบ้านแม่หยกเองเนี่ยคือต้องบอกว่าเราเนี่ยจะมีการแบ่งนะคะเอานมใหม่ที่เพิ่งปั๊มออกมาเนี่ยมาผสมกับนมสต๊อกเลยเพื่อทำให้น้องเนี่ยมีความคุ้นเคยกับนมสต๊อกนั่นเองค่ะเพราะว่าแอบคุยกับแม่ๆหลายๆบ้านมานะคะมีปัญหากันหนักมากก็คือลูกทานนมสดเนี่ยจนแบบว่าชินกับรสชาติไปแล้วทำให้พอเวลาทานสต๊อกเนี่ยจะแบบว่าอาจจะไม่ชอบรสชาติได้อะไรได้นั่นเองค่ะทีนี้เองเนี่ยบ้านแม่หยกนะเทคนิคง่ายๆเลยนั่นก็คือว่าเราจะมีการใส่นมใหม่เนี่ยนะคะกับนมสต๊อกเนี่ยผสมกันโดยสัดส่วนเนี่ยนมใหม่จะเยอะกว่านิดนึงแล้วก็นมสต๊อกเนี่ยจะน้อยนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆปรับไปเป็นเท่ากันแล้วก็สต๊อกเพิ่มขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยก็คือแบบ1มื้อนะคะตอนเช้าเนี่ยจะเป็นการทานนมสต๊อกทั้งถุงเลยนั่นเองค่ะเพื่อให้น้องเนี่ยเกิดความเคยชินในวันหนึ่งที่คุณแม่เนี่ยหยุดให้นมแล้วหยุดปั๊มนมแล้วนะคะเราก็ยังเอาสต๊อกเนี่ยมาให้น้องทานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะซึ่งการทานนมสต๊อกนะแม่หยกแอบแนะนำว่าเริ่มต้นนะคะประมาณช่วง 3-4 เดือนได้เลยก็คือฝึกให้น้องเนี่ยคุ้นชินได้เลยนั่นเองค่ะวิธีการนะบ้านแม่หยกเนี่ยจะทำแบบนี้ค่ะก็คือหลังจากที่เราสต๊อกมาแล้วเป็นช่องแข็งเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเนาะกลางคืนก่อนจะถึงเช้าแม่หยกเนี่ยจะเอาตัวนมสต๊อกเนี่ยค่ะมาใส่นะคะในตู้แช่เย็นช่องธรรมดาเพื่อที่จะให้นะคะนมค่อยๆละลายไปแล้วตอนเช้าก็คือตัดถุงเทใส่ขวดนมได้เลยแต่ว่าถ้าบ้านไหนที่เร่งรีบแบบว่าอุ้ยต้องใช้ตอนนี้เลยก็คือสามารถนะคะเอาตัวนมของเราเนี่ยค่ะแช่ลงไปในน้ำอุณหภูมิห้องก็เพียงพอแล้วนะคะแล้วก็เอามาตัดซองเนี่ยแล้วก็เทให้น้องๆทานได้เลยสะดวกมากเลยอย่างวันนี้นะคะก่อนที่จะเทนมแนะนำว่าฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มือก่อนเพื่อความสะอาดนั่นเองนะคะแล้วก็กรรไกรที่ใช้เนี่ยอันนี้แอบแนะนำจริงๆว่าควรจะเป็นกรรไกรที่ใช้เฉพาะการตัดถุงนมอย่างเดียวเลยนะอย่าเอาไปปนกับอย่างอื่นนะคะเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียช่วงนี้นี่ก็คือเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่างแม่หยกเนี่ยก็คือใช้กรรไกรตัวเนี้ยตัดนมสต๊อกอย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะก็คือตัดไปได้เลยเนาะหลังจากเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเก็บใส่ขวดนมได้ตามสะดวกเลยนั่นเองทุกคนถ้าอย่างแม่หยกเองเนี่ยก็คือตอนเช้าอ่ะก็คือจะแบบว่าให้น้องมิลานเนี่ยทานเป็นนมสต๊อกล้วนไปเลยนะคะ1ขวดด้วยกันก็สามารถเทได้เลยทุกคนอ่ะเทไปนะคะ นี่นะคะขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนมก็คือพร้อมไปเสิร์ฟให้ลูกๆเนี่ยทานแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะแม่ๆคะการเก็บน้ำนมและการนำน้ำนมสต๊อกออกมาใช้ตามสไตล์ฉบับบ้านแม่หยกเนี่ยง่ายไหมล่ะถ้าง่ายเนี่ยสามารถไปทำตามกันได้เลยนะก็คือว่าต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะดวกสุดๆเลยค่ะ ใครที่ทำตามแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนสำหรับตู้แช่ของทางแบรนด์ smarthome เนี่ย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามตามช่องทางตรงนี้ได้เลยค่ะ และช่วงนี้เนี่ยเขาก็คือมีโครงการด้วยนะคะ ก็คือซื้อ 1 ชิ้นปัน 1 บาทนะคะ โดยทุกการซื้อ 1 ชิ้นเนี่ยก็คือทางแบรนด์เนี่ยจะร่วมสมทบทุนนะคะ ส่งมอบคืนสู่สังคมนะคะ โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ เลยก็คือมูลนิธินะคะของเด็กด้อยโอกาสนั่นเอง 1 เลยคือการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส 2 เนี่ยก็คือสนับสนุนหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าอย่างแบรนด์ smarthome เองเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำเลยที่มีทั้งในห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็โปรออนไลน์มากมายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้นะคะ ตู้แช่แข็งดีๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ รับประกันยาวนาน 3 ปีเต็มเนี่ยก็ต้องแบรนด์ smarthome จริงๆค่ะ วันนี้นะคะแม่หยกขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในทริคความรู้ต่างๆ ในการเลี้ยงลูกด้วยกันนะคะ ก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถนะคะพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้ตู้แช่อเนกประสงค์ของทางแบรนด์ smarthome ตัวนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่ Line Official Account @smarthome_th หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของทาง smarthome ก็ได้ค่ะ ซึ่งตู้นี้เองเนี่ยราคานะคะอยู่เพียงแค่ 7,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ